เบ็ดผู้เฒ่าถือแล้วครับผมพี่น้อง อืม ว่ายังไง อู้ยขาว อันดีคุณหมอ เย็นเย็น ว่าท่านใต้ทำหน้านี่ สวัสดีครับผมพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับทีมงานอีสานออดหลอดอีกคือเก่า ผมมาใน อ่า เดี๋ยว มื้อนี้พบพ้อทหารอากาศ กับทหารเรือครับผมพี่น้องเจอกัน
อดีตอดีตครับ
เราเป็นมาหลายสิบปีร้อยปีแล้วมั้ง
ยี่ยี่สิบปี
โอ้ยี่สิบปี
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
<laughs> ผมก็ผ่านมาได้ได้สิบสิบกว่าปีละ ไอ้โจก็เกี่ยวหญ้ามาเด้อพี่น้องเด้อ หน้าสีหมอยๆมา <laughs> เมื่อยบ่
เมื่อยดิ นวลขาวไปเหรอ
มื้อนี้มาใส่เบ็ดคือเก่าครับผมพี่น้องครับ แต่ว่าตอนใส่เฮาบ่ต้องให้เมืองน้องเนาะ
บ่บ่ถ้าถ้ายามมาเรียกว่า
เอา มาย่ามทีเดียวเลยดีกว่าเพราะว่าคำแห้ง
มันมันคำมันสิเสียเวลา
คำแห้งครับผมพี่น้องเอา
เพราะว่าได้เบิ่งมาดูแล้วล่ะใส่เบ็ดน่ะ
แม่นแม่น
ถ้าเอาแต่รุ่นยามมันถึงดีกว่า
อ่า
เกี่ยวก็เขาอยู่หั่น
อืม
บ่ติด เอียนนี่
เอาละครับผมพี่น้องย่ามรอบแรกเฮาขากลับเฮาได้ผู้ละสี่ห้าโตอยู่ครับผมพี่น้องตัวใหญ่อยู่ลุงแบ่งกับปลาคอใหญ่กับปลาดุกใหญ่ตัวนึง
พอได้ปน
อืมพอได้ปนตัวใหญ่อยู่
แต่ว่าบ่มั่นใจปานใดนะ
ฮะ
บ่มั่นใจ
บ่
นี่นี่นี่
บ่มั่นใจก็ต้องมันละ นี่
นี่นี่นี่
เอ้าบักขาว เอ้าบักอันนี้
นี่นี่ นี่ป่าเนี่ยโอ้ย
แล้วหยังล่ะขาวเอ้ย
มาเนาะ
เฮ็ดหน้างงอีก ไป กล่องอยู่กับผมเนาะมื้ออื่นเช้าค่อยกล่องลุงแบงเนาะ ไปกระแทกได้เนาะบาด คันนี้บ่ โอ้ของลุงแบงถือแล้วครับผมรุ่นกิโลเด้อนี่รุ่นนี้ กิโลสิบขีด ไปครับผมพี่น้อง โอ้ของผมก็ถือคือกันครับผมบักรุ่น กิโลคือกัน กิโลสิบขีดนี่ รุ่นนี้ <laughs> เห็นบ่นั่น ถูกเบ็ดแล้วทำเป็นนิ่ง นี่ ขาวขาวถอย ถอย โอ้โห ใส่งามครับผมพี่น้องเอ้ย โอเค ขอปลดก่อนครับ ตรงนี้มีหมดครับผมพี่น้อง มองห้างหมดโอ้ แดงดินต่างหาก อืม หลังนี้คืออวยไปจังสิ อืม ถือไง เอาเร็วเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาเขาเพิ่นเฮงจะสูงเดี๋ยวเด้อขอดูก่อน โอ้ถือเอี้ยง ตัวมันไงเป็นไงดอกครับผมพี่น้องเดี๋ยวขอปลดก่อนเด้อ อืมตายขอเลาะ โอ้ตัวใหญ่เต๋ออยู่ครับ อืม ลุก เดี๋ยวเดี๋ยวขอปลดก่อนครับ เอียนเอียน ว่าท่านใต้ทำหน้านี่ อืมครับผม ใหญ่เติบอยู่ครับ แซ่บดูนี่ เรื่องนี้คือดังตึกตึกตึก ตึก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  โอ้ ดึงค่อยๆครับผมดึงบ่แห้ง โอเค สวยใส่สวยครับผม คือบ่ค่อยได้ยินเสียงดิน บางคำก็ได้ยินเสียงดินครับ อย่างนี้เหยื่อยังอยู่ดีครับ ใส่กำลังงามขาวเว้ยสำเนียตากแดดทอดแซ่บ เฮ้ยสิถือแต่รุ่นนี้บ่เนาะ คือได้ยินเสียงบ่อนตั้ม มะขาว มะขาวตกใจ มะขาวตกใจพระเขาหน่อยนะขาวเอ้ย มีแต่รุ่นนี้นะขาว <laughs> เอ้ย
อ่ามันเนี่ย
โอ้ของลุงแบ่งเขาแก่พ่อมาลุงแบ่งมาเนี่ยครับเว้ย
อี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 
อ๋อ เราได้ปลาดุก หน้า เหลืองหุยเลยครับผมปลาคอ สีโตโอ้ย ยังสู่ผมมาท่านได้เดี๋ยวจะให้ดู
โอ้
<laughs> โอ้ยได้สองสามโตครับผมพี่น้องเลย
นั่นก็เอานอน
โอ้ยทำนี้แล้วครับผม
อยู่อยู่บ่ใครก็มือขึ้นอยู่บ่
โอ้ใครก็มาขึ้นอยู่
<laughs>
เอ้ย
ว่ามันหลายอย่างเนาะ ว่าแต่มาซ้ำ
รอบนี้ลุงแบ่งเราได้โตใหญ่ครับผมโตใหญ่หลายโตอยู่
งามอยู่ครับหมานอยู่หมานอยู่มื้อนี่
มีโตงาม มาอยู่หรอก
ซ้ำนี่ก็หมานอยู่ดอกหันเธอแก่บ่มาใครแน่
<laughs> ไปไปล้างอยู่หุ่นไป
ไปไป แต่
ไปเดี๋ยว
เฒ่าแก่มาก็บ่ได้ย้านเลย ยังสิสู้อยู่
<laughs> แม่นบ่
เด้อ
ดันอย่างเดียว
อย่างเดียว
ไปครับผมพี่น้องเดี๋ยวติดตามกันมื้ออื่นเช้าครับผม ตื่นเลยบ่ครับ <laughs> ทหารอากาศ
ขาดหลัก
ขาดลักขนอง
ไป
มากับกระสั่งหลวงพ่อครับผม
เอาอีกอ่ะ ที่ได้เปลี่ยนใหม่ยนบ่มันตัวนี้
ไปครับผมพี่น้องย่าเบ็ด
ย่ามเบ็ดกลับไป
เสื้อนะครับ
สวยแล้ว
โอ้ย
เมื่อยเนาะ
ฝีมือเมื่อยจังได๋ดอกครับผมพี่น้องใส่ติดต่อกันหลายมือแล้ว
โอ้ย ฝีมือก็บ่ได้มา
ไป ยามเบ็ดกันครับ
เมื่อยตัวย่ามเบ็ดเมื่อเด็กเดินเดินลงไป
เฮ็ดโออีกเนาะ
ย่ามย่ามย่ามต่ออีก
ย่ามเบ็ดป้าแล้วไปย่ามเบ็ดกบต่อ <laughs> มื้อคืนลุงแบงเราได้ปลาดุกมีต้มงามพี่น้องเอ้ย ดุกเก่า หลังที่สองของลุงแบงครับโดนแล้วหลังแรกผ่านไปเออ
อืม
โอเค เนี่ยกระสังหลวงพ่อนี่ก็มาเนาะ
โอ้ยมันมันบ่เป็นน้ำกระสังเลย มันเป็นน้ำปลากินเบ็ดบ่นั่นเลย
หึ บ่
อันนี้ปลากินกินเบ็ดคือได้คันบ่หลุด
อืมเอาติดตามดูครับ เฮ้ยมีแต่รุ่นนี้ครับผมพี่น้องเอ้ย เสามา โอ้ยยายปุ๋ยเรายางไปเกี่ยวเขาแล้วครับเอ้ยโมเมนต์เกี่ยวหญ้า กูมาจน สิแล้วแล้วครับผมพี่น้อง ยังทันได้พอโตอยู่โอ้ได้แล้วละ บ่ทันได้ตัวใหญ่พอโตอยู่ หลังผุนคือติ่งติ่ง ติ่งคอยแต่เนาะ อืม โอ้ ตัวงามอยู่ครับ นี่ นี่ กำลังงามจำนี่ รุดจ่อย โอ้ย พี่น้องเอ้ย รุดไปแล้วเมื่อกี้ ยังแต่ว่าคอยถืออยู่ ไปตัวหน่อยรุดตัวใหญ่มาเด้อ แจ้งนะครับแจ้งแล้วปิดไฟก่อน บ่ค่อยหมานปานใดบ่คือมื้อแรกๆครับผม แต่ยึดเครื่องกระสั่งหมดแล้วแต่ละรอบ โอ้ยโอ้ย โอ้ย มีแต่ปลาคอหน่อยๆครับผมแพตากแดด กินกับแจ่วปลาแดกแซ่บๆ ใช่ละ ลุงแบ่งคือสิมานี่ดอกทั้งหมด ฮะ เบ็ดบ่ อุ้ยตัวนี้ ตัวงามอยู่ครับอืม โอเค สวยๆใส่โอ้ยอยากได้ใส่นี่แหล้วครับผมพี่น้อง ตัวใหญ่หลายกินบ่แซ่บอืมมันต้องรุ่นนี้ จึงโอเค ไปขอปลดกันครับ โอ้ ไป โอ้ มาหัดเอียนกันกินเสยว่าซั่น โอ้ โง่ครับเมื่อกี้ สิมาหัดเอียนกินโอ้ตัวนี้หน่อย แต่ว่าไล่น่ากลัวแฮงเฮ้ยขนคิงลุกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปลดเอียนก่อนครับผมพี่น้อง อืม หลังนี่พี่น้องเอ้ยอึมลุมเลย อยู่บ่เนาะ เดี๋ยว ถ้าใต้มันจังสิอยู่เอ้าอยู่อยู่เว้ย พี่น้องเอ้ยเอียนบักใหญ่เลย โอ้โหโห โอ้ยนี่ โอ้ย เอาจังไดล่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปลดก่อนครับผมบักใหญ่เลยเอียนตัวนี้ โอเค โอ้ย น้องเอ้ย ใหญ่คักตัวนี้ โอ้ย จังกึ่งเลย อืม สุดยอด ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย จัง ขอปลดกันเด้อ เสร็จแล้วครับผมพี่น้องครับ ดูผลลัพธ์กัน เช้านี้ครับผม เอียนสองตัว ปลาคองามๆตัวหนึ่งแล้วกันนอกนั้นก็ปลาคอหน่อยครับ เดี๋ยวไปเมืองของลุงแบ่งครับผม โอ้
เพิ่นมาซื้อป้า
โอ้ พี เอส ครับผม พี เอส โอโมเฮาไปใส่มือนี่ ไปไหน
คือคือสิได้หลายเนาะงัวงางงัวงางอยู
โอ้ป่วดป่าเย็นว่ะ
บ่
เครื่องกระสั่ง
ข่อยละเมื่อยนำท่าจนข่อยบ่ได้เลยเช้านี่บ่ได้บ่ได้
ก็ยังได้ตัวบักใหญ่หนึ่งโอ้งามละนี่เนี่ยบักใหญ่หนึ่ง แต่หัวคือใหญ่แท้ตัวนั้น
โอ้นี่คันหัวใหญ่น่ะมันดีเบิ่นล่ะนี่ก็ได้
มันบ่
โอ้เจ้าใหญ่หัวน้อยๆ
เออ
เงาใหญ่ๆ
แม่น
มันบ่ระพานมันต้องหัวใหญ่เงาน้อย
โอ้บ่ ไปครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้ต้องลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
เดี๋ยว คลิปหน้าสิ วัดกันก็ถ่ายแกเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าคลิปหน้า
ไปคันแท้คันแท้คันเดียวกันใส่ซับกันไปเลยใส่คนละข้างว่าไผสิเป็นไผ
ลุงเด อ่า
บ่าวอีสานนี่บ่ต้องบ่แม่นคู่แข่งผมดอก
ผมผมจะเป็นกรรมการไหน
คันแม่นหนังกินก็บ่แม่นคู่ต่อสู้ มันต้องเฒ่าแก่คู่ต่อสู้
วิท วิทยายุทธบอบอซ้ำกันเนาะ
บ่ บ่บ่ถึง
เออเอา ไปครับผมพี่น้อง
ติดตามมึงครับผม
คลิปนี้ต้องลาพี่น้องไว้นะซ้ำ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 นี่ก่อนครับผม
สวัสดีครับ
ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ซอยกดแชร์กดไลค์นะครับผม บ๊ายบาย โอ้ยมื้อนี้ ผลลัพธ์มื้อนี้ครับผมพี่น้อง สองกิโลครึ่ง เนาะเนาะอึ๊บ ค่ะถ้าขายก็ได้ร้อยหกสิบครับผมนี่